สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการแช่ข้าวปลูกในหน้าหนาวนะครับ ซึ่งเกษตรกรหลายคนก็มีปัญหา ในเรื่องการแช่ข้าวปลูกนะครับ ในช่วงอากาศที่เย็น และก็อุณหภูมิต่ำอย่างนี้นะครับ มีปัญหาในเรื่องของการแช่ข้าวมันไม่งอกนะครับ แล้วก็มีเทคนิคดีๆนะครับ จาก ภูมิปัญญาชาวนานะครับ ซึ่งถ้าอุณหภูมิมันจะลดลงเรื่อยๆเนี่ยยิ่งมีผลกระทบแน่นอนนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปังในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากการแช่ข้าวแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวในแต่ละครั้งเนี่ยถ้ากระทบกับลักษณะอากาศหนาว ก็จะทำให้อัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์เนี่ย งอกไม่เต็มที่อีกทั้งยังงอกไม่สม่ำเสมอหรืองอกช้านะครับ วันนี้ก็ได้เอาเทคนิคพิเศษนี้ และก็วิธีแก้ปัญหาแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวในหน้าหนาวที่ไม่งอก ให้กลับมางอกเร็วขึ้น ด้วยการควบคุมอุณหภูมิที่เกษตรกรสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคของคุณสกุลมูลคำนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ ศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ ก็ได้ยินดี เผยแผ่สูตรนี้ นะครับ ซึ่งก็ เป็นเกษตรกรเชียงรายนะครับ ก็มีวิธีการดังนี้นะครับ การแก้ปัญหาแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวในหน้าหนาวที่ไม่ยอมงอกนะครับ 1นะครับ นำเมล็ด พันธุ์ข้าวมาบรรจุถุงผ้าหรือกระสอบนะครับ 2. จากนั้นก็นำไปแช่ น้ำสะอาดนาน แช่ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ 1 วันนะครับ ก็ ถ้าแช่จาก 6 โมงเช้าก็ไปถึง 6 โมงเช้าของอีกวันนะครับ แล้วก็นำเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากการแช่น้ำขึ้นมาวางบนบกนะครับ อันนี้ เมื่อครบ 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อรอให้เมล็ด พันธุ์ข้าวงอก ซึ่งขั้นตอนนี้ถ้ากระทบอากาศเย็นจัดเนี่ยข้าวจะงอกช้านะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 คือเกษตรกรควบคุมอุณหภูมิที่ อุ่นพอดีนะครับ ซึ่งเหมาะแก่การงอกของเมล็ดข้าวนั้นๆ โดยการนำเอาถุง หรือกระสอบนะครับ กระสอบข้าว กระสอบป่านนะครับ ที่เราแช่น้ำตามข้างต้นนะครับ นำมาวางบนบก โดยหาไม้กระดานนะครับ หรือวัสดุอื่นๆมารองพื้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำขี้วัวหรือมูลสัตว์แห้งๆนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ มากลบให้ทั่วนะครับ ตัวนี้ มากลบให้ทั่วถุงนะครับ หรือกระสอบเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วขั้นตอนที่ 5 นะครับ จากนั้นก็ให้ใช้ผ้าพลาสติก คลุมให้ทั่วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 1-2 วันนะครับ งั้นก็อบไว้นะครับ อบไว้ 1-2 วัน ก็คือเพื่อสร้างอุณหภูมิที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การงอกของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 6 เมล็ดพันธุ์ข้าวจะงอกรากยาวประมาณ 1-2 มิล พร้อมที่จะหว่านได้นะครับ ลองนำไปทำดูนะครับตัวนี้ก็คือจะเหมาะแก่การแก้ปัญหาใน การแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวในหน้าหนาวที่ไม่งอกให้ออกมาดีนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา การงอกของเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ยาวและก็แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนไม่ต้องพึ่งพาน้ำยาเร่งการงอก เร่งยาวตามโฆษณาที่เขาโฆษณากันนะครับอันนี้วิธีธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากการเรียบเรียงโดยภูลศักดิ์ศรี สุทธานะครับเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุ ร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เป็นเรียกว่าภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน ของชาวจังหวัดเชียงรายนะครับของเกษตรกร ชื่อคุณสมุนคการเกษตรชำนาญการวิเศษศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่นะครับตัวนี้ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองนำไปทำดูนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวงอกสม่ำเสมอ ครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ